นี่เราหมดแล้วนะ โอ้นี่เราหมดเลยจริงๆนะ
bonnana ตามแบบจุกๆนะคะ อร่อยแบบรสชาติที่เคยกิน อร่อยแบบเป็นตำนาน เห็นแถวยาวมากๆ และเป็นกระแสสุดๆสำหรับงาน fumefest ที่ผ่านมานะคะพลอยได้มาแล้วค่ะ
เค้กกล้วยหอม bonnana ชีส และเค้กกล้วยหอมนูเทลล่า bonnana ชีส
สองคนก็จะเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะกำลังช็อกกับช้อนอยู่ ทำไมช้อนมันใหญ่มากอะ ก่อนจะมาชิมให้ดูนะ จะบอกว่าเราเนี่ยเคยกินแล้วนะ ตอนที่เขาขายออนไลน์อะเราสั่งมาที่บ้านนะ ประมาณ2ครั้งมั้ง คือมันสั่งได้แค่นั้นจริงๆ เพราะว่าสั่งยากมาก แล้วคิวแน่นมาก จองยากมากนะ แต่มันจะเป็นความรู้สึกที่ต่างกัน เพราะว่าอันเนี้ยเราไปซื้อมากับมือ และนี่ก็คือแบบอบสดใหม่ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้พลอยไปแช่ตู้เย็นไว้นะ แล้วนี่ texture ของการแบบตักลงไปนะคะ ก็คือแน่นๆแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นตัวเค้กกล้วยหอมอบชีสนะคะ ลูกเกดอย่างนี้แล้วก็มีชีสนะคะ นี่พลอยให้ดูข้างในนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ อีกแล้วอ่ะ สีหน้าออก ขอตักชีสตามแบบจุกๆนะคะ โคตรอร่อย อร่อยมาก นี่ช้อนเขาเป็นแบบ ไม่บาดปาก เข้ากับปากได้ดี แต่พอรู้สึกว่าช้อนแบบช้อนใหญ่ แต่ว่าคือใหญ่ก็เป็นการแบบตักเข้ามาจุกๆ อร่อยมาก อร่อยเหมือนเดิม อร่อยแบบรสชาติที่เคยกิน อร่อยแบบเป็นตำนาน อร่อยเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆร้านที่ทำเมนูนี้นะคะ ตอนนี้คนที่แบบว่าไม่เคยกินก็คืองงแหละว่าแบบอร่อยแค่อร่อยเหรอ วิเคราะห์รสชาติให้โดยรวมนะคะ น้องเค้กกล้วยหอมตัวนี้คือมันจะหอมกลิ่นกล้วยหอมแบบชัดมาก ข้างในเนี่ยน้องก็จะมีแบบ texture กล้วยหอมเป็นแบบเขาน่าใส่กล้วยเยอะมากเลย เพราะมันเป็นความหอมของกล้วยหอมเลย แล้วก็มันไม่ได้หวานมาก มันเหมือนเป็นรสชาติของกล้วยหอมเลย แล้วก็ตรงกลางก็คือใส่ชีสจุกๆอย่างที่เห็นเลยนะคะ มีลูกเกดแปะๆๆอย่างนี้ ไม่ได้กินมาหลายปีก็ยังรู้สึกว่าอร่อยเหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิม คิดได้ยังไง ทำได้ยังไง คือมันอร่อยมาก เอาอีกแล้ว เหมือนอวยอีกแล้ว แต่มันอร่อยอ่ะ คือซื้อมาเองนะคะ ซื้อมาเองค่ะ เราจะมาชิมเป็นรสนูเทลล่าเนาะ นูเทลล่าอบชีสเนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ที่ให้ดูกันเลยนะ ตักไม่ขึ้น คือมันแบบ ว้าว เธอ อ่ะ นูเทลล่านะคะ มีเนื้อเค้กกล้วยหอม แล้วก็มีชีสจุกๆ แล้วก็ยังใส่แมคคาเดเมียข้างบนด้วยค่ะ มันมาขอกันขอบๆจะได้เห็น ข้างใน ใครสายขนมหวานที่แบบช็อกโกแลตนูเทลล่าอย่างเงี้ย อันนี้ตอบโจทย์ อันนี้ก็คือจะมีความหวานกว่าตัวเมื่อกี้เพราะว่ามีความหวานของแบบนูเทลล่าเข้ามามีความหอมของนูเทลล่าเสริมเข้ามาและที่สำคัญ texture ของน้องแมคคาเดเมียด้านบนเนี่ย เข้ากับเค้กกล้วยหอมอันนี้ได้ดีมากๆฉะนั้นนะคะ อร่อยอีกแล้ว ไม่พูดยังไงอ่ะอร่อยอีกแล้วจริงๆอ่ะทุกคนความแตกต่างของน้องสองคนนี้นะคะพลอยว่า base อะ base เดียวกันเพราะน้องคือเค้กกล้วยหอมเหมือนกันไงเธอแต่ใครที่ชอบแบบว่า นัวๆนะคะกลมกล่อมนี่พลอยแนะนำตัวเค้กกล้วยหอมอบชีสนะคะจะมีแบบว่า texture ของน้อง ลูกเกดนะคะให้มีความเปรี้ยวนิดนึงมันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นเป็นแบบความแบบว่า ลงตัวนะคะส่วนใครที่ชอบความแบบว่านูเทลล่านะมันจะหอมนูเทลล่าขึ้นมานะคะแล้วก็มีแมคคาเดเมียเนี่ยตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ค่ะ เราจะแปะเมนูให้ดูนะคะว่าที่ร้านเขาเนี่ยมีขายอะไรบ้างแล้วก็ไซส์ไหนยังไงบ้างนะคะ ใครไปงาน fumefest มาบ้างแล้วได้ไปต่อแถวคืออยากรู้เลยว่าสถิติอะ ซื้อกันไปกี่กล่อง ใจจริงพลอยถ้าไม่โดนจำกัดพลอยก็อยากซื้อสัก5กล่องอันนี้คือพูดจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนที่เคยซื้ออะมันจะต้องเสียค่าส่งไงทุกคนเข้าใจป่าวว่าค่าส่งมันก็แบบว่าเป็นหลักแบบเป็นร้อยๆอะทุกคนฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราไปถึงหน้างานแล้วเรารู้สึกว่าเออโอเคเนาะเราได้ซื้อสดๆเดี๋ยวเราก็อยากจะซื้อตุนนะคะแต่ว่าของพลอยเนี่ยเขาจำกัดการซื้อไงรอบที่พลอยซื้อนะได้ซื้อแค่2อันเท่านั้นเองแล้วก็ไปต่อแถวใหม่เพราะว่าฉันเป็นเด็กอ้วนจะกิน2อันไม่พอก็เลยได้มาทั้งหมดเป็น4กล่องนะคะใครที่ชิมแล้วนะคะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าชอบรสไหนมากกว่ากันและใครที่ยังไม่ได้ชิมนะคะคาดหวังอะไรจากเค้กกล้วยหอมแจ้คอมเมนต์มา